เดี๋ยวตำหอยแครงพี่น้องขา ตำหอยแครงยั่วๆจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องขา อืม นี่ก็ตำหอยแครงค่ะอยากกิน นี่จ้ะหอยตำหอยแครงนะคะพี่น้อง อืมดูสิ น่าทานเนาะ แซ่บมากเลยค่ะ นะคะพี่น้องขาตำหอยแครงยั่วๆแซ่บๆเวอร์ๆนะคะ ถ่ายใกล้ๆหน่อยนี่ อืม ตำหอยแครงพี่น้องเอ้ยตำหอยแครงจ้ะ นี่จ้ะตำหอยแครงค่ะพี่น้องขา แซ่บยั่ว กด นี่จ้าพี่น้องขา นี่ค่ะมีผัก เออผักกันจงกันจองนะคะวันนี้ดูสิคะตำหอยแครงค่ะแซ่บแซ่บหลายเด้อพี่น้องขา มาเด้อกินตำหอยแครงด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้องขา มาค่ะ มากินตำหอยแครงค่ะ นี่ ตำหอยแครงด้วยกันเด้อพี่น้องขา นะคะ ก็มีผักนะคะก้านจองแล้วก็เออผักอะไรนะใบบัวบกต้นหอมผักชีลาวนะคะพี่น้องขามาเด้อค่ะพี่น้องขาแซ่บๆด้วยกันจ้า อืม มาค่ะ อืม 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 ผัก อืม มาเลยจ้า แม่ย่า ลูกไผ่อยู่นี่ค่ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องโม้ยเอายตา หกบทหง สี่บทหงหกบทหงโม่ ชงานชงานปรุงเนี่ยมั้ จากหอยแครง อืม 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 อะไร อืม หอยแครงโลร้อยแปดสิบ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินรสชาติเอง อืม แซ่บเด้อ อืม ผักเยอะ อืม พริกแห้งพริกสด อืม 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 แก่หรือเปล่าแก่แล้ว อืม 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 ปุ๋ยเว้ย ปุ๋ย ปุ๋ยเว้ย ไปไหนละ อ๋อ อืม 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 ผักเยอะ อืม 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 สิบบาท อืม ได้จัง เกือบสิบต้น ทุกวันนี้หาหากินได้แล้ว ไม่ต้องสั่ง อืมเอาโมเว้ย ไปไหนกันหมด ลูกชายไม่รู้ไปไหนกันหมด ลูกไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า หวาน อร่อยอ่ะ อืม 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 โอ้ย โอ้ยพี่น้อง แซ่บ อร่อยเกินอ่ะ เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งอร่อยเลยพอดีเลย โอเคครับพี่น้องขาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากครับรับชมฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาด้วยนะคะพี่น้องขาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย